สวัสดีครับ นี่คือซีรีส์ Blox Fruits อี พี ที่ สิบ บางคนนี่รอ อี พี สิบ มานานมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมชอบทำแอนิเมชันเกี่ยวกับ Blox Fruits มากเลย งั้นผมขอตัวไปสุ่มผลก่อนนะครับ พอดีคนมันรวย มาดูกันครับว่าจะได้ผลอะไร โอ้โห เริ่มที่มาผมได้ผลระเบิด โคตรเกลือ ผมก็เลยตัดสินใจทิ้งแม่งเลยครับ ไม่เอาแม่งแล้วผลระบงระเบิด ผมไปฟาร์มเวลดีกว่า และในที่สุดก็ได้เวลาฟาร์มเวลสักที และในที่สุดผมก็เสร็จ quest แรกสักที และผมก็ฟาร์มต่อแบบชิลๆ แล้วก็ฟาร์มแบบรัวๆต่อไป แวะมาเก็บกล่องกันสักหน่อย ไล่เก็บแม่งให้หมดเลยทั่วเมือง กล่องแม่งไม่ต้องเหลือแล้ว มาดูกันหน่อยว่าในคาเฟ่มีอะไรบ้าง ผลกระจอกกว่าน้องพี่ไม่เอากระโดดแม่ง มาเดินทางเล่นกันดีกว่า เคยมีคนบอกว่าข้างหลังโรงงานมีแฟรงกี้ด้วยใช่ไหม มาดูกัน เฮ้ย ผมเจอแฟรงกี้แล้ว มาคุยกับแฟรงกี้กันดีกว่า อ้าว ไปละ เบื่อหน้าแฟรงกี้ ไอตัวนี้ที่คาเฟ่มาทำอะไรได้เนี่ยสงสัยมานานละ โอ้โห แล้วใต้ล่างนี้มาทำอะไรได้เนี่ย กลับไปฟาร์มเวลต่อดีกว่า ฟาร์มชิวๆ และอยู่ดีๆผมก็โดนคนเทพมาบุกรุก โอ้ในที่สุด ในที่สุดผมก็ได้ skill ที่สองของหมัดมังกรมาแล้ว โคตรเท่ แต่ผมก็ไม่มีเวลามาชม skill หมัดมังกรหรอก ผมต้องรีบฟาร์ม และผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ พอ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 เพลงหยุดไม่ต้องฟังกันแล้ว นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ขยะแขยงชิบหายเลย เก็บกล่องเล่นดีกว่า กลับมาฟาร์มเลเวลดีกว่า โอ้โห เดินทางมาตั้งนานบอสเบลามี่ไม่เกิดกลับดีกว่า น่าเบื่อว่ะบอสก็ไม่เกิด
I'm not a fan of pepper.
ฮันแน่อย่าคิดจะได้ฟังเพลงกันนะ มาเก็บกล่องเล่นแบบเดิมดีกว่า ไปประจนภัยกันดีกว่า นี่มันเรืออะไรวะเนี่ย หน้าเข้าชิบหาย เอาเวลไม่ถึงหนึ่งพัน รอผลรีดีกว่า โอเคผลตู้นี้ไม่เกลือ กลับมาฟาร์มเวลต่อดีกว่า โอเครอบนี้บอสเบลามี่เกิดโดนฆ่าแน่
Come and fly away with
โอ้โห บอสโคตรอึดเลยกว่าจะตายได้ นี่มันที่ไหนวะเนี่ย บอสตึงก็มาดิ คนเวลน้อยก็ฆ่าได้เหมือนกัน โอ้โห บอสเวลตั้งเยอะแต่ฝีมือโคตรกระจอกเลยว่ะ ลองมาฆ่าบอสตัวนี้บ้าง ได้ยินมาว่ามันใช้ผลควันละมั้ง ก็ไม่ได้เก่งหรอก นี่เลยโดน skill หมัดมังกรใบตายซะไอ้กาก อยู่ดีๆโรงงานก็เกิดผมก็เลยต้องรีบเดินทางไปตี สักพักผมโดนแมมมอสชนตาย ตีแบบยับยับเลยครับ โอ้โห คอมจะระเบิดแม่ง lag ชิบหาย โอเคเรียบร้อยโรงงานพังแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ Blox Fruits อี พี ที่ สิบ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วย และผมก็ได้ผลยางฟรี